ค่ะก่อนอื่นนะคะวันนี้ต้องเอ่อกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้สื่อข่าวสายกีฬาวันนี้รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้มางานแถลงข่าวการจัดไทย Women's League สองพันยี่สิบสี่ นะคะต้องบอกว่าฟุตบอลหญิงเนี่ยเอ่อเป็นผลิตผลของความภาคภูมิใจและเกียรติยศอย่างสูงสำหรับแป้งดังนั้นเนี่ยแป้งเชื่อนะคะว่าในการที่เราจัดการแข่งขันลีกฟุตบอลหญิงขึ้นมาในวันนี้เนี่ยจะเป็นรากฐานสำคัญที่จะช่วยเราหาช้างเผือกขึ้นมาเสริมทีมทัพฟุตบอลหญิงได้อย่างแน่นอนนะคะการสร้างลีกหญิงให้แข็งแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญต้องเข้าใจนะคะว่าเงินรางวัลหรือทุกอย่างมันจะขึ้นมาได้เนี่ยก็ด้วยการสร้างกระแสให้เกิดขึ้นในฟุตบอลหญิงให้ได้ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นทุกองคาพยพที่จะทำให้ฟุตบอลหญิงของเราแข็งแกร่งขึ้นมาได้ขอกราบขอบคุณผู้ที่ให้ความเมตตาฟุตบอลหญิงนะคะขอขอบคุณมากค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคุณนวลพรรณ ล่ำซำนะคะ
ผู้สื่อข่าวคะคงจะเห็นนะคะว่าบอลหญิงเราไม่ได้กลับมาคึกคักอย่างนี้นานแล้ว น้องๆเรามาโชว์ power ของคนที่ไปเล่นบอลโลกมาแล้วสองครั้ง สองพันยี่สิบเจ็ด จะได้ไปไหมอยู่ที่พวกเราทุกคนบนเวทีนี้และนอกเวทีนี้กลับไปปลุกใจพวกเราทุกคนว่าเราจะต้องกู้ศักดิ์ศรีกลับมาให้ได้
เย้